เปลี่ยนชีวิตดีขึ้น วันนี้จะมาพูดถึงการปรับเปลี่ยนบางอย่างในชีวิตนะครับ แล้วจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นอย่างแน่นอน แล้วมีอะไรบ้างที่เราควรจะเปลี่ยน วันนี้จะพูดถึง 10 สิ่งที่เราเปลี่ยนแล้วชีวิตจะดีขึ้น กับตอนที่ชื่อว่าเปลี่ยนชีวิตจะดีขึ้นนะครับ ข้อแรกเลยเป็นเรื่องง่ายๆเลยเป็นลักษณะนิสัยของคนบางคนที่แบบชอบนอนตื่นสายนะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยน ข้อแรกก็คือ เปลี่ยนนิสัยให้ตื่นเช้า เชื่อว่าหลายคนนะครับที่นอนตื่นสายจนติดเป็นนิสัย กว่าจะนอนก็ตีสามกว่าจะตื่นขึ้นมาก็เที่ยงบ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายสามแบบเนี้ยก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการในการ นอนนะครับทำให้นอนเช้าขึ้น ตื่นเช้าขึ้น เพราะการตื่นเช้าขึ้นก็ทำให้เรามีเวลาชีวิตมากขึ้น สามารถทำภารกิจทำเป้าหมายทำงานได้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำงานได้มีระยะเวลามากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่มีนิสัยชอบนอนตื่นสายแบบเนี้ยก็ลองปรับเปลี่ยนมาเป็นตื่นเช้านะครับ แล้วก็จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าที่เคยเป็นอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ข้อ 2 ครับ เปลี่ยนนิสัยขี้เกียจ หลายคนเนี่ยชอบขี้เกียจ อยากขี้เกียจทำนู่นขี้เกียจทำนี่รู้แหละว่าต้องทำแต่ว่าก็ขี้เกียจพอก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 ไว้จนถึงจวนตัวจริงๆค่อยมาทำ อันนี้เป็นนิสัยที่ควรจะเปลี่ยนไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะ เพราะถ้าปล่อยไว้นานๆจนเป็นความเคยชินเนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรบรรลุเป้าหมายได้ มันก็จะค้างคาดอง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 ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยนนิสัยขี้เกียจโดยถ้ารู้สึกว่าขี้เกียจให้ทำทันที ใช้สูตรททททำทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าขี้เกียจแล้วก็ให้ทำทันทีแค่นั้นเองไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันก็จะขับเคลื่อนเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป้าหมาย สิ่งที่คาดหวังก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ 3. เปลี่ยนหุ่น หลายคนนะครับก็คืออ้วนลงพุงนะแล้วก็อ้วนมาก อ้วนจนส่งผลต่อสุขภาพเลย เพราะฉะนั้นเปลี่ยนที่ 3 ในที่นี้ก็คือเปลี่ยนหุ่น เปลี่ยนให้ตัวเองมีความ fit and firm นะก็ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าปีนี้เราจะผอมน้ำหนักเท่าไหร่ ถ้าไปตรวจเลือดแล้วคอเลสเตอรอลไขมันดีไขมันไม่ดี น้ำตาลในเลือดต่างๆกรดยูริกต่างๆ สารพิวรีนต่างๆเนี่ย คือตรวจสุขภาพแล้วร่างกายจะต้องแข็งแรงรวมทั้งน้ำหนักตัวด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยนที่ 3 คือเปลี่ยนหุ่น เปลี่ยนหุ่นจากความอ้วนให้เป็นหุ่นที่ดีมากขึ้นนั่นเอง ก็ให้ตั้งเป้าหมายในปีนี้ได้เลยว่าเราจะเปลี่ยนเราจะลดน้ำหนักได้ตามเกณฑ์ ก็เลือกตั้งแต่การรับประทานอาหารนะการออกกำลังกายพูดง่ายๆการลดน้ำหนักไม่ได้ยากเลย คือออกกำลังกายให้มากใช้พลังงานให้มากกว่าที่รับประทานเข้าไป เพราะฉะนั้นมันจะติดลบ ค่าติดลบพลังงานเนี่ยแหละมันก็จะไปดึงจากร่างกาย ดึงจากร่างกายน้ำหนักตัวก็ลดลงอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง เราก็เลือกรับประทานอาหารก็ส่งผลต่อเรื่องของภาวะไขมันต่างๆนะครับโรค NCD โรค โรคที่เป็นโรคเรื้อรังแต่ไม่ติดต่อแบบนี้เราก็จะสามารถลดละเลิกได้เช่นไขมันในเลือดสูงอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องเลือกรับประทานเพราะฉะนั้นเปลี่ยนที่3คือเปลี่ยนหุ่นให้ดีกว่าเดิมนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วการลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากแต่เราก็ต้องมีใจต้องชนะใจตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ 4 เปลี่ยนใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับหลายคนเนี่ยเคร่งเครียดกับงานมากเกินไปก็ต้องปรับเปลี่ยนชีวิตให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองมีชิลๆบ้างนะการทุ่มเทกับงานมากเกินไปมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีมีประโยชน์การมีเงินมากเกินไปแต่ไม่มีเวลาก็ไม่ใช่ทำให้ตัวเองมีความสุขครับสุดท้ายแล้วคุณตายไปเงินที่คุณสะสมไว้มากมายมันก็ไม่ได้มีประโยชน์เพราะฉะนั้นคำว่าความสุขเปลี่ยนตัวเองให้มีความสุขมากขึ้นก็คือการรู้จักการบริหารเวลาการสร้างความสมดุลของชีวิตนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณบริหารเวลาเช่นทำงานหนักจนเกินไปไม่มีเวลาให้กับที่บ้านครอบครัวลูกต่างๆคุณก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตนะครับ คุณก็ร่างกายสุขภาพคุณก็ทรุดโทรมไปแลกกับเงินที่คุณได้รับมันก็เท่านั้นสุดท้าย ตอนคุณแก่คุณก็ต้องใช้เงินนั้นมารักษาตัวเพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นพูดง่ายๆก็คือสร้างความสมดุลให้กับชีวิตนะทำงานก็กำหนดเวลามีเวลาให้กับครอบครัวกี่ชั่วโมงนะเวลาพักผ่อนท่องเที่ยวเท่าไหร่ก็คือกำหนดให้มันเป็นสมดุลของชีวิตเพราะการที่เราพอดีพอเหมาะ จะทำให้เรามีความสุขนั่นเองถ้าการที่เราทำอะไรสุดโต่งเกินไปหาเงินสุดโต่งทำงานสุดโต่งความเครียดได้เงินเยอะจริงแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องความสัมพันธ์ คนในครอบครัวลูกต่างๆก็ขาดความอบอุ่นไปเพราะฉะนั้นแล้วต้องปรับเปลี่ยนชีวิตให้มีความสุขโดยการสร้างสมดุลในทุกๆเรื่องเรื่องของสุขภาพเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการทำงานเรื่องของเงินต่างๆก็มีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องเปลี่ยนให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นด้วย 5. เปลี่ยนไปสนใจคนรอบข้างมากขึ้นข้อนี้ก็เป็นข้อที่ต่อเนื่องจากข้อที่แล้วนะครับหลายคนเนี่ยมองว่าการทำงานหาเงินเยอะๆเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดได้เงินมาเยอะๆจะได้ให้คนรอบข้างได้โดยลืมเรื่องของความสัมพันธ์ความใส่ใจนะครับบางทีลูกของคุณอาจจะไม่ได้ต้องการเงินมากมายเขาอยากให้คุณมาอยู่ใกล้ๆเขามีเวลาดูหนังฟังเพลงท่องเที่ยวบ้างแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้ก็มีความสำคัญเลยความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนั้นมีความสำคัญทีเดียวเชียวแล้วนะครับก็ให้มีความสัมพันธ์กับ ครอบครัวพี่น้องญาติเพื่อนต่างๆก็ต้องบริหารเวลาแล้วก็จัดสมดุลนี้อันนี้เป็นเรื่องการบริหารความสัมพันธ์ละเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนในการที่จะใส่ใจคนรอบข้างให้มากขึ้นกว่าเดิม ข้อ 6 ครับ เปลี่ยนการใช้เงิน พูดง่ายๆว่าหลายคนเนี่ย ใช้เงินแบบว่ากู้หนี้ยืมสินติดกันกระจัดกระจายนะครับทำให้ตัวเองไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลย เพราะว่า ต้องทำงานเพื่อที่จะเอาเงินมาใช้หนี้ เพราะว่าอยากฟุ้งเฟ้อนะอยากมีวัตถุต่างๆ มีหรูหราซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ที่ตัวเองมีแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะมีนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องทำเงินทำงานจ่ายค่าดอกเบี้ย จ่ายค่าสิ่งที่ฟุ้งเฟ้อต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วข้อ 6 เนี่ยก็คือการเปลี่ยนการใช้เงิน หลักการใช้เงินที่ง่ายๆเลยครับ ก็คือมีได้เงินมาเท่าไหร่ คุณต้องออมเงินก่อน แล้วค่อยเอาเงินออมไปใช้ เพราะฉะนั้นสูตรนี้สำคัญ ไม่ใช่ว่าใช้เงินเสร็จแล้วค่อยเหลือแล้วค่อยออม เพราะคุณจะไม่มีโอกาสที่จะเหลือเงิน คอนเซปต์ก็คือได้เงินมา เก็บเงินออมไว้ก่อนเลย แล้วค่อยเอาเงินไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยนนิสัยการใช้เงินเนี่ยก็เป็นวิธีการที่ต้องเริ่มต้นเลย เมื่อมีเงินออมก็คุณก็จะวางแผนเกษียณในอนาคตได้นะครับ แล้วถ้าออมตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเงินมันเพิ่มมูลค่า ถ้ารู้จักเอาไปลงทุน เพราะฉะนั้นต้องศึกษาพัฒนาความรู้ในการเอาเงินไปต่อเงิน หรือเอาเงินไปลงทุนด้วย ก็จะทำให้คุณนั้นมีเงินใช้ในวัยเกษียณ มีเงินใช้ไม่ขัดสน เพราะคุณเปลี่ยนวิธีการใช้เงินไปแล้ว ข้อ 7 เปลี่ยน เป็นลงมือทำ พูดง่ายๆคือเปลี่ยนข้อนี้ก็คือเปลี่ยนเพื่อให้เกิดการ action หรือทำ to do list ในแต่ละวันว่าแผนงานที่เราจะทำในแต่ละวันนั้นเราจะทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 แล้วก็จัด priority ของงานหรือความสำคัญว่าอันนี้เป็น A B C อันนี้คือสำคัญมากสำคัญน้อยสำคัญน้อยสุด แล้วก็พยายามทำให้ได้ตามเป้า โดยลดละเลิกการผัดวันประกันพรุ่ง เปลี่ยนลงมือทำทันทีนะครับ อันนี้เป็นข้อที่ 7 ที่มีความสำคัญ เพราะว่าการที่เราวางแผนการทำงานในแต่ละวันทำ to do list ก็คือ list ออกมาว่าต้องทำอะไรบ้าง จัดความสำคัญของการทำงาน แล้วทำเป็นประจำสม่ำเสมอ เชื่อว่าผลที่คุณต้องการหรือเป้าหมายที่คุณต้องการนั้น ก็จะเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นมากขึ้นจนประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ 8. เปลี่ยนนิสัยขี้โมโหให้เป็นคนใจเย็น การเปลี่ยนข้อนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญบางคนเนี่ยมีความหงุดหงิดขี้โมโหง่ายนะครับ เจออะไรนิดหน่อยนิดหน่อยก็โกรธแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราเป็นคนที่คลามดาว เป็นคนที่ นิ่งๆ ใจเย็นๆ มีความสุขแบบเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ควรกระทำ เพราะบางคนจะเป็นคนที่แบบอารมณ์ขึ้นง่ายนะครับ เจอใครแกล้งนิดหน่อยก็ ก็ขุ่นมัวก็โกรธ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนิสัยของคนเป็นคนขี้โกรธขี้หงุดหงิดให้เป็นคนที่จิตใจดีจิตใจงามยิ้มแย้มแจ่มใสใครจะมากวนยังไงก็กวนเราไม่ได้เพราะเรามีจิตใจที่มั่นคงมีจิตใจที่เย็นนะครับแล้วก็สามารถที่จะตอบสนองสิ่งดีๆกลับไปในขณะที่เขามายั่วยุเราแบบนี้ อารมณ์โกรธเนี่ยมันก็เกิดได้เสมอแหละครับแต่ว่าเราจะจัดการยังไงกับอารมณ์โกรธบางคนมาแกล้งเราให้เราโกรธนะครับแต่ถ้าเราไม่โกรธเขาก็ยิ่งโกรธเขาก็ จะโมโหเองเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเป็นคนฉลาดนะครับในการที่จะโมโหไปก็เท่านั้นทำให้ตัวเองไม่ดีต่อสุขภาพด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นแล้วการบริหารจัดการนิสัยความโกรธหรือการเปลี่ยนนิสัยที่เป็นคนขี้โมโหขี้โกรธขี้หงุดหงิดให้เป็นคนใจเย็น ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ควรจะปรับเปลี่ยนได้เลยตั้งแต่วันนี้ตอนนี้นั่นเองครับ 9 เปลี่ยนที่ ให้มาใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะครับบางคนเนี่ยมัวแต่ไปยุ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เลยมองข้ามความเอาใจใส่ตัวเองเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนมาสนใจตัวเองบ้างสนใจตัวเองในที่นี้คืออะไรสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพสนใจในการแต่งตัวสนใจในการพัฒนา skill ต่างๆพัฒนาความสามารถพัฒนาการพูดพัฒนาการสร้างภาพลักษณ์ต่างๆทำให้ตัวเองนั้นดีขึ้นกว่าเดิม มีความสุขมากกว่าเดิมแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วการที่เอาใจใส่ตัวเองเปลี่ยนเพื่อเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้นนั้นก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่มีความสำคัญทีเดียวเชียวละหาความสุขให้ตัวเองมากขึ้นมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะครับพัฒนาตัวเองใน skill ต่างๆที่ตัวเองต้องการดูแลสุขภาพ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วครับข้อ10เปลี่ยน คือเปลี่ยนจาก การจัดการความเครียดเจอความเครียดก็ถือให้เป็นเรื่องธรรมดาเปลี่ยนกระบวนการคิดทำให้ปัญหาต่างๆความเครียดต่างๆนั้นกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะครับบางคนเนี่ยเป็นคนที่เครียดมากๆเลยแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนกระบวนการคิดเปลี่ยนวิธีคิดทำให้กระบวนการคิดวิธีคิดดีขึ้นความเครียดต่างๆก็ถือว่าเป็นแค่ขี้ฝุ่น ผงเล็กๆที่เราเป่าก็กระจัดกระจายไปแล้วเพราะฉะนั้นเปลี่ยนข้อนี้สำคัญเปลี่ยนให้ตัวเอง positive เปลี่ยนให้ตัวเองคิดบวกเปลี่ยนให้ตัวเองมองบวกเปลี่ยนให้ตัวเองพูดบวกแบบนี้ก็ความเครียดต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆที่สามารถผ่านพ้นไปได้อย่างไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับเปลี่ยนชีวิตจะดีขึ้น